คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มาไกลมากเลยค่ะ มาจากคุณยุนะคะ เขาบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ได้เจอมาเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
อืม ครับ
ตอนที่เขากำลังศึกษาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ
เออ
เริ่มนะคะ เรื่องเรื่องก็คือคุณยุกับเพื่อนเนี่ย ช่วงนั้นเขากำลังมองหาบ้านเช่าอยู่ที่เมืองบริสเบนประเทศออสเตรเลียนะคะ
ครับ
เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยหอพักของวิทยาลัยเขาอะกำลังจะหมดสัญญาและ
อืม
เขาก็เลยต้องเร่งรีบหากันค่ะ จนเขาไปได้หอพักที่หนึ่งที่ติดกับวิทยาลัยเลย
ครับ
ซึ่งราคาที่ได้มันแปลกมากอีกแล้ว
เป็นวิทยาลัยได้ไหม
วิทยาลัย
เออเออ
แปลกอีกแล้ว เพราะว่ามันถูกกว่าห้องอื่นๆในตึกเดียวกันมาก
อืม ครับ
ห้องเป็นห้องขนาดใหญ่ค่ะ มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขก
อืม
มีครัวด้วย
อืม
แต่สภาพห้องโดยรวมเนี่ยมันเก่าแหละ
ครับ
แต่ก็ยังมีเฟอร์นิเจอร์ครบค่ะ พอเขาเห็นว่ามันเป็นราคาที่ดีอ่ะ คุณยูเขาก็เลยตัดสินใจจ่ายค่าเช่าแล้วก็ค่ามัดจำล่วงหน้าสองเดือนทันทีโดยเขาไม่คิดอะไรเลย
อืม
ด้วยความที่อพาร์ตเมนต์เนี้ยมันเป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ตรงหัวมุมถนนด้วยค่ะแต่ว่าดันเป็นหัวมุมถนนที่เป็นทางสามแพร่ง
ครับ อืม
แต่เขาอยู่ต่างประเทศเขาก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะมีผีเหมือนประเทศไทยไง
ครับ
พอเข้าพักปุ๊บเขาก็บอกว่าเหตุการณ์แปลกๆอ่ะมันเกิดขึ้นตั้งแต่คืนแรกเลยค่ะ
อืม
ตัวคุณยุเนี่ยเขาจะนอนคนละห้องกับเพื่อนใช่ไหมคะ เพราะว่าเวลาเขาอ่ะจะไปเรียนไปทำงานมันต่างกัน
ครับ
แล้วเวลาอยู่บ้านก็ไม่ค่อยตรงกันค่ะ เวลานอนเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าเขารู้สึกเหมือนโดนผีอำตลอดทุกคืนตั้งแต่คืนแรกเลยอะ
อืม
พยายามสวดมนต์ไล่ก็ไม่หลุด
ครับ
ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ช่วงนั้นแต่ประเด็นคือเขาจะย้ายออกไม่ได้
อืม
เพราะว่าเขาขอเงินคุณพ่อเนี่ยมามัดจำสนนเนี่ยหลักแสนนะพี่
อืม
ใครจะกล้าไปขออีกอะ
ครับ
แล้วซึ่งสมัยนั้นค่ะมันไม่มีแหล่งข้อมูลมาก เขาก็ไม่สามารถไปดู Google หรือหาข้อมูลอะไรได้
อืม
เขาก็เลยพยายามไปปรึกษาอาจารย์ที่นั่นค่ะ อาจารย์เขาก็แนะนำว่าเอาเกลือไปโรยรอบๆห้องนะ เพื่อไล่สิ่งชั่วร้าย
อืม อืม
แต่มันไม่ช่วยอะไรไง มันก็ยังมีอาการผีอำอยู่เรื่อยๆค่ะ
ครับ
คือก่อนที่ คือเขาต้องบอกว่าก่อนที่เขาจะมาอยู่ที่เนี่ย เขาอยู่ที่หอพักนักศึกษามาหกเดือนเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเจอมันไม่ใช่ความเครียดหรือความเหนื่อยล้าแน่นอน
อืม ครับ
กระทั่งมีวันหนึ่งค่ะ คุณยูเขาบอกว่าเขานอนอยู่ในห้อง
อืม
เขาล็อกประตูตามปกตินะ พอหลับไปได้สักพักเขารู้สึกว่ามันมีมือที่เย็นมากๆ
อืม
มาจับที่ข้อเท้าของเขาค่ะ
ครับ
แต่มันไม่จับเฉยๆ มันกระชากเขาตกลงจากเตียงเลย
เฮ้ย อ่า
เขาบอกว่าตอนนั้นเขารู้สึกเหมือนอยู่ในภวังค์อะค่ะ
ครับ
เขาตกใจนะ เขาพยายามยื้อสุดชีวิตเลย ร้องโวยวายแล้วก็ขอความช่วยเหลือแหกปากตะโกนลั่นเลยค่ะ
อืม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย แต่แป๊บหนึ่งเนี่ย มันก็มีผู้หญิงอีกคนมาจับข้อมือเขา
ครับ
แล้วเหมือนกับลากให้ลุกขึ้นอ่ะแล้วลากคุณยุไปอีกที่หนึ่ง
อืม
คุณยุเขาก็ร้องโวยวายว่าจะพาไปไหนไม่ไปปล่อยด้วยปล่อยช่วยด้วยไม่ไปจะไปไหนไม่ไป
ครับ
เขาเขาพูดภาษาไทยนะ
เออ ๆ ๆ
แล้วพอวังนั้นอ่ะอยู่ๆเนี่ยเขาบอกว่ามันก็พาให้คุณยุวาร์ปกลับไปที่บ้านตัวเองที่ประเทศไทย
อืม ครับ
พาขึ้นบันไดบ้านไปค่ะผู้หญิงคนนั้นจับข้อมือคุณยุพาไปที่ศาลตาศาลยายของบ้าน
อืม
แล้วชี้ไปที่ศาลโดยไม่พูดอะไร
ครับ
เหมือนกับจะบอกว่าเขามาจากที่นี่นะ คือผู้หญิงคนที่กระชากเขาไปค่ะแต่งตัวทันสมัยสวยงาม
อืมอืม
ไม่ได้มีสภาพที่น่ากลัว
ครับ
และเขาก็ไม่ได้รู้สึกกลัวผู้หญิงคนนี้เลย
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นพาคุณยุให้สวดมนต์ในบทที่คุณยุสวดไม่เป็น
ครับ
มันเป็นบทที่ยากอ่ะเพราะว่าปกติคนเราอ่ะมาสวดได้แค่นะโมตัสสะเท่านั้นแหละเขาก็งงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไปสวดบทนี้มาได้ยังไง
อืม อืม
หลังจากนั้นค่ะพอคุณยุเขาตื่นปรากฏว่าตัวเขาไม่ได้ตกจากเตียงนะแต่ข้อเท้าเขารู้สึกว่าเขาเจ็บมากอ่ะ
ครับ อืม
เขารู้สึกได้ถึงรอยนิ้วของคนที่บีบกระชากเขาในตอนแรก
ครับ
มันไม่มีรอยนะแต่เขาเจ็บความรู้สึกคือเหมือนมีก้อนน้ำแข็งที่เย็นมากๆอะค่ะ
อืม
มันเย็นจนมันเจ็บมาจับข้อเท้า
ครับ
พอเขารวบรวมสติได้สิ่งแรกเลยที่เขาทำก็คือเขาเดินไปเช็คที่ประตู
อืม
คิดในใจว่าต้องมีใครมาลากเขาลงอะแกล้งเขาหรือเปล่าปรากฏว่าประตูมันล็อก
ครับ อืม
ใครจะมาเปิดได้ล่ะเพื่อนเขาก็ไม่อยู่ด้วยตอนนั้นเขาตกใจมากค่ะรีบวิ่งออกจากบ้านทันทีเพื่อที่จะรอให้เพื่อนกลับมาบ้าน
ครับ
และระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็โทรศัพท์ไปหาคุณแม่ที่ประเทศไทยนะเล่าเรื่องให้ฟังแม่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะลองปรึกษาอาม่าดูให้
อืม
พรุ่งนี้โทรกลับนะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องรอให้เพื่อนกลับมาที่ห้องก่อนแล้วค่อยกลับเข้ามานอนค่ะ
ครับ
วันถัดมาแม่คุณยุเขาโทรกลับมาด้วยน้ำเสียงที่แบบร้อนใจมากเลยเขาบอกว่าอาม่าไปหาหมอเข้าทรงให้ลือแล้วนะเขาบอกว่าเจ้าของบ้านอ่ะเป็นผู้ชายตัวใหญ่
อา โอ้ เสียงจีนก็มา
ไม่อยากให้อยู่ให้ออกจากบ้านทันทีย้ายออกวังนี้เลยห้ามอยู่แล้วนะหรือห้ามอยู่แล้วนะ
อา
แต่ที่หนักกว่ากลัวผีค่ะ
ครับ ครับ
คุณยุบอกว่ามันไม่มีที่ไปอ่ะ
อา
จะไปอยู่ที่ไหนที่นี่ไม่ใช่ประเทศไทย
ก็ใช่อะสิ
ค่ามัดจำจ่ายไปล่วงหน้าค่าเช่าค่าประกันมาหลักแสนนะพี่
อา
เขาไม่กล้าขอพ่อเพิ่มแล้วค่ะอาม่าเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะลองกลับไปคุยกับร่างทรงให้เจรจาให้หน่อย
อาอา
เขาก็บอกว่าให้คุณยูว่าเอาผลไม้กับจุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะ
อา
รายละเอียดจำไม่ได้ค่ะว่ามันต้องใช้บทสวดอะไรบ้างแต่จำได้ว่าต้องใช้ธูปเยอะดอกมาก
ครับ
แล้วเขาก็อธิษฐานว่าหนูขอมาอาศัยเพื่อเรียนนะเรียนจบแล้วเดี๋ยวจะกลับประเทศ
อืม
หลังจากที่เขาจุดธูปไหว้เจ้าที่ขออยู่ที่บ้านหลังนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ไม่เจออะไรแปลกๆอีก
ครับ
แล้วก็ทุกเดือนค่ะคุณยุเขาก็จะหมั่นไหว้แบบเนี้ยไม่ขาด
อืม
หลังจากนั้นแม่กับน้องคุณยุค่ะก็บินตามมาในเดือนถัดไป
ครับ
นำพระประธานจากที่บ้านเลยนะมาให้ ตอนนั้นเนี่ย แม่กับน้องเขาที่มานอนอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยก็บอกว่าเขาก็ไม่เจออะไรนะ
อืม
จนพอหลังจากนั้นช่วงปิดเทอมคุณยุเขาก็กลับมาไทย
อืม
วิญญาณที่อยู่ที่ออสก็ตามกลับมาด้วย
เฮ้ย
เขาบอกว่ามันมีคนเห็นตลอดทริปเลยนะคือตอนที่คุณยุอะค่ะกับครอบครัวและเพื่อนๆไปเที่ยวพัทยากัน
อ่า
พนักงานอะในร้านอาหารก็จัดจานเกินตลอดทั้งทริป
ครับ
จะเข้าไปดูโชว์พนักงานก็ขายตั๋วมาเกินหนึ่งใบ
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าทริปนั้นมันมีคนไปหลายคนค่ะเหตุการณ์มันค่อนข้างวุ่นวายไงคุณยุเขาก็เลยไม่ได้นับจำนวนตั๋วที่เขาให้มาอย่างถี่ถ้วน
ครับ อืม
พอมารู้ตัวอีกทีเนี่ยตอนเห็นปรากฏว่ามันมีที่นั่งเกินอ่ะเขาก็เลยคิดได้ว่าเอาทำไมมีที่นั่งเกินอีกแล้ว
ครับ
แล้วก็พอคิดไปคิดมามานึกถึงเรื่องของร้านอาหารที่มีพนักงานจัดจานเกินหลายๆร้านเข้าค่ะ
อืม
พอร้านถัดไปเนี่ยคุณยุเขาเห็นว่าจานเกินอีก เขาก็เลยพูดขึ้นมาลอยๆว่า อ้าวอยากกินอะไรตักเองเลยนะไม่รู้ว่าชอบไหมที่บ้านเขาที่บ้านเขารู้เรื่องไงเขาก็ปล่อยให้จานอะวางไว้ไม่ได้ว่าพูดอะไร
ครับ อืม อืม
แต่เขาบอกว่าที่หนักที่สุดก็คือแม่บ้านเขาค่ะแม่บ้านที่บ้านน่ะจัดจานอาหารเกินมาหนึ่งชุด
อืม
ซึ่งพ่อคุณยุเขาก็ถามว่าจัดให้ใคร
ครับ
แม่บ้านเขาตอบว่าจัดให้คนที่นั่งมาด้วยในรถไงเพื่อนคุณยุหรือเปล่าไม่ลงมาทานข้าวหรอ
อืม
คุณยุเขาก็เลยถามว่าเพื่อนน่ะหน้าตาเป็นยังไงใช่ผู้ชายคนนั้นคนนี้ไหมปรากฏว่ามันก็ใช่
ครับ
เหตุการณ์ดำเนินต่อไปค่ะมันไม่มีอะไรอีกแล้วจนกระทั่งเรียนจบเขากำลังจะเตรียมกลับมาที่ไทยแล้วค่ะ
อืม
ปรากฏว่าคุณยุลืม ไม่ได้บอกเจ้าที่
ครับ
มัวแต่วุ่นวายเอาของไปขายเพื่อที่จะเคลียร์บ้านค่ะ
อืม
อีกสองสามวันเนี่ยถึงกำหนดที่จะต้องย้ายกลับแล้วปรากฏว่าวันนั้นคุณยุเก็บของเสร็จก็เหนื่อยๆนะ
ครับ
นอนอยู่ช่วงบ่ายปรากฏว่า มันมีมือเย็นๆมือเดิมคราวนี้มาบีบที่คอ
อืม
เขาบอกว่ามันเจ็บมากแล้วมือมันก็เย็นมากเหมือนเดิมด้วยค่ะคุณยูรู้สึกทุรนทุรายจนแบบพอเขาดิ้นหลุดได้ก็รีบคว้ากระเป๋าไปที่อื่นเลย
อืม
แล้วก็โทรกลับบ้านปรากฏว่าตั้งสติแล้วก็ไม่กล้ากลับเข้าบ้านอีกแล้ว
ครับ
ในที่สุดเนี่ยพอเขาตั้งสติได้รอเพื่อนมาช่วยกันเก็บของปุ๊บเขากลับมาที่ไทย
อืม
ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นอีกเลยเขาคิดว่าเจ้าที่คงโกรธละมั้งที่จะไปก็ไม่บอกเขา
ครับ
เหตุการณ์หลังจากที่คุณยุกลับมาอยู่ที่ไทยค่ะปรากฏว่าวิญญาณนั้นนะก็ยังคงวนเวียนติดตามอยู่นะ มีคนรอบตัวเห็นอยู่บ่อยๆแต่ว่าพอระยะเวลาผ่านไปเขาก็เริ่มหายไป
อืม อืม
แล้วประวัติของบ้านหลังนี้ก็คือไม่ไม่มีใครทราบที่มาที่ไปค่ะ แต่รู้แค่ว่าบ้านหลังนี้อาจจะไม่ได้เลือกให้มาอยู่แต่เขาก็ยังยินยอมให้มีคนเข้ามาอยู่
อืม อืม
เขาบอกว่ามีคนมากมายเลยนะคะที่จะมาขอเช่าห้องเล็กของบ้านหลังนั้นน่ะ
ครับ
แต่ว่าคนนั้นน่ะนิสัยไม่ดีก็จะอยู่ได้ไม่นาน
อืม
ก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆ
อืม
พอโตมาเนี่ยคุณยุก็ถึงเข้าใจว่าที่ผ่านมามันคืออะไร
อ่า
อืม
คือบ้านนั้นเหมือนจะเลือกคนเข้าไปอยู่
ใช่ค่ะ
ใครที่เป็นคนไม่ดี
อืม
ก็จะอยู่ไม่ได้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใครที่เป็นคนดี
อืม
เขาก็จะตามอย่างนี้เหรอ
เขาก็อาจจะต้องขอทำพิธีขอแล้วก็แบบมาดูมั้งว่าคนนี้เป็นใครอยู่ประเทศไทยทำมาหากินอะไรหรือเปล่าไม่รู้
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาได้เหรอ
เขาเขาอาจจะไม่เคยมาเที่ยวประเทศไทยไงเขาบอกว่าประเทศไทยสวยดีเขาก็เลยอยากลองมาดูมาฟรีด้วย
อ๋อ เออ ไม่ไม่ทอดปลาเค็มดู อ่ะเหมือนเรื่องเรื่องคุณกี้
ใช่
เออเฮ้ยมันคือการเปิดโลกทัศน์ มันคือการเปิดโลกใบใหม่
ค่ะ
นะครับผีฝรั่งผีต่างชาติกลัวกลิ่นปลาเค็ม
อืม หรือว่าถ้าปลาเค็มมันหายากก็ลอง กล้วยปิ้งอะไรเงี้ย
อืมอะไรของมึงวี่กล้วยปิ้งมันกลิ่นมันไม่ได้ดิ
กล้วยปิ้งก็เหม็นมากนะที่พี่บอกว่ามันเหม็นมากอะ
ไม่ได้เหม็นขนาดนั้นปลาเค็มกล้วยปิ้งมันคนละมันคนละเลเวลกัน
ทุเรียนก็เหม็น
โอ้ทุเรียนนี่เจอผีคนจีนไม่ได้เลยนะ นี่กินเป็นลูกเลยนะคนจีนไม่ได้กับทุเรียนนะ
ผีไม่หนีอะผีกินเลย
เออนะทุเรียนบางคนเนี่ยโอ้โหแต่แต่ถ้าเป็นต่างชาติเป็นฝรั่งตาน้ำข้าวเนี่ยโอเคเขาอาจจะรับไม่ไหว แต่ถ้าเป็นโอ้โหจีนนี่ใส่ยับเลยนะทุเรียนเนี่ย
อืม ปลาเค็มคนจีนก็กินนะ
เออนี่
ถ้าผีจีนจะไม่หนีใช่ไหม
ผีจีนไม่หนี เออนะแต่ถ้าเจอผีฝรั่งทอดปลาเค็ม
ลองดูอันนี้เป็นในกรณีอื่นๆถ้าอยู่ต่างประเทศลองดูอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ
อันนั้นไม่ใช่เรื่องตลกนะคุณผู้ชม
เป็นเรื่องจริง
คุณกี้ไม่ใช่เรื่องจริงคุณกี้เขาเคยเขาเคยเล่าไว้อย่างนั้นเออนะครับซึ่งมันจะช่วยได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะฮะปลาร้า
เป็นเรื่องที่เคยเล่า
เดี๋ยวนี้น้ำปลาร้าเนี่ยมันพกไปได้ทั่วโลกแล้วนี่
อันนี้มันหอมนะ
พกน้ำปลาร้าไปด้วยเราอะหอม
เราหอม
เออเขาไม่ได้หอมเหมือนเราเหมือนเราจะไปกินอะไรนะอะไรปลาร้าฝรั่งอะไรแอนโชวี่อ่ะเราก็กลิ่นเราก็รับไม่ได้ไงเออแต่ฝรั่งเขาเขาก็เขาก็บางคนเขาก็กลิ่นกินกินกัน เคยดมแล้วแบบโหอะไรวันนี้
รสนิยมใครรสนิยมมัน
เออนะครับเขาเรียกว่าวัฒนธรรมใครวัฒนธรรมมันเรื่องของวัฒนธรรมการกิน
พูดถึงทุเรียนแล้วหนูปวดหัวเลย
ทำไมอ่ะ
เหม็นนะ
เหม็นคนเดียวเขากินกันทั้งนั้น ห้องนี้ใครกินทุเรียนบ้าง นี่ โอ้โห
<laughs>
ข้างล่างนี่ตักกี้นี่ซัดซัดเป็นสวนเลยบอกให้ไอ้
ดีแล้วหนูไม่แย่งใครกิน
เขากินกันทั้งนั้นแหละดีแล้ว
ใช่ดีแล้ว
ควรควรจะไปไปไปแบบว่าไม่อยากกินอย่างอื่นด้วยก็ดีนะ
หนูไม่กินเนื้อวัวไง
เออมันน้อยไปอีกอ่ะ ลองแบบเอ้ยวี่ไม่ค่อยชอบกินยำไม่ค่อยชอบกินข้าวผัดไม่ค่อยชอบกินอาหารทะเล
ไม่ไม่ได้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 โนไม่ได้ไม่ได้หนูไม่กินหอยนางรม
อย่างเงี้ย อ่ามึงเลือกกินไง มึงเลือกกินแบบ วี่ไม่กินกุ้งเงี้ยไม่ได้ไง
พลอยสันไม่กินกุ้ง
มันเดี๋ยวนี้มันมันพัฒนาแล้วนะ
กิน
มันกิน
ยอมแพ้
อ่ามันเอาหัวออก มันกินเนื้อกุ้ง อ่านะครับอันนั้นคือเรื่องจากเมล
ค่ะ
ที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังส่งเข้ามานะครับที่ the ghost radio thailand at gmail dot com อย่างที่บอกว่าสำหรับท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ฝากมาเป็นเรื่องราวพิมพ์มาเป็นตัวหนังสือแล้วก็ส่งมาที่อีเมลของรายการก็ได้เช่นเดียวกัน หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูกหกล้านรับหกล้านทั้ง iOS และ Android